อกช่องพี่คนนี้ดังแน่นอน
โดยไอ้นี่นะครับ
ดัดฟอยดัดฟอยไอ้เหี้ยดัดฟอย
ไอ้คนป่าเข้ากรุง
ไอ้ยี่นี่หนักกว่ากูอีกนะไอ้ยี่นี่ยิ่งกว่าหนักพออีกไอ้ยี่นี่หมอยเลย
มึง
ควันขโมง
มึงดูไอ้นี่มึงดูไอ้นี่คนป่าหลุดกรุง
ไม่ได้ควันขโมง ควันขโมง
พวก
แต่ความหลุดพ่อคุย
ส่งก็มึงคือพอเลยนะดูไปแล้วคุณไฟแช็กอยู่บ้านผม
อ๋อ อ๋อ
อย่าให้เจอน้องของพวกมันดีโกโลโกโส
โอ้โห
ไอ้เอาจริงไอ้คุย
พี่ยังไง
มึงดูคนป่าหลุดกรุงมันเข้ามาในบ้าน
กูหาว่ะ
เฮียมันน่าขายขำไอ้เฮียลูกกระถิ่น
มึงดังแน่แค่นั้นแหละกูบอกว่า
เออ
เหี้ยกูหาว่ะ
ดังเลยน้องน้องดังเลยดังเลย
เส้นผมเหมือนมาม่าเหมือนพระพุทธเจ้าเลยเส้นผมมึงอะผมเหมือนผมมาม่าเลยอะ
เออ
เฮ้ย
มาม่าปลากระป๋องแบบที่เลนซิ่งไอ้
ดังแน่แค่นั้นบอกเลย
ฝอยขัดหม้อไอ้เหี้ยฝอยขัดหม้อไอ้เหี้ย
เฮีย
เออ
ไอ้เหี้ยเองก็สุดเกินเหงาไงวะหนุ่ม
ผมไม่โดนกิจกรรมมาก็เลยแบบยาวเลยไหลยาวเลย
มึงดูมัน มึงดูมัน ไหลเมายาดอง เมายาดอง
ก็อยากโดนในแบบพวกแบบดิจิเจนนัวด่าอยากโดนดิจิเจนนัวด่า
นัวด่ามาดิมาดินัวด่าจัดไปกระจอกที่ลูกไหลแค่ได้เหี่ยวดับเบิลกระจอกที่มันฟอร์มอะไรการมันกระจอกที่คนฟอร์มแต่เพื่อที่มันโดนก็ไม่ที่ลูกไหลเหี่ยวไม่ได้กระจอกที่กระจอกที่ลูกผสมก็ต้องหนูเดี๋ยวพี่หี่มันต้องสามเรื่องกระจอก
เฮ้ย HNFC FC ครับพี่ไฮด้า
ไอ้หน้าพอ
สวัสดีครับพี่ไฮด้า
ได้เฉย
ไฮด้าไฮก็อดเอ้ย
ได้ดัง
เฮีย
เอ้ยอะไรวะไฮก็อดนี่
ไอ้หน้าไอ้กัน
ใครได้แต่เธอไม่ตี
ไฮกอนไฮกอนไอ้เหี้ย
Archibald ไอ้เฮีย
เออ
ไอ้ดาว
ไม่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 ใช่หรอกผมก็เพิ่งออกมา
นี่นะครับละ มึงดูเฮียนี่หลุดโลก
โอเคครับพี่ไฮก็อดเอ้ยเอ้ยไปไหนไปไหนพี่ขอ สักรอบนึงขออีกรอบนึงขออีกรอบนึง
ขอเราหนึ่งพอมึงอะ
ขออีกรอบ
ถอยเราหนึ่งอะ
ไอ้นี่บ้านะเคยให้เขาด่าไอ้เหี้ย
ขออีกรอบนึง
สม
เฮ้ยเร็ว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 
มึง มึงดู
ชอบชอบ
มึงดู
มันสนุก
ชอบ
เอ็นดี
เร็ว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 เชื่อมันสนุกพี่
มันเอาโนเกีย 33มันเอาท่อนซุงมาถ่ายมึงดู3310มันเอามาถ่าย
สนุกขอ
เจอกันน้องเจอกัน
ไม่ได้